โอ้เพื่อนๆดูป้ายโฆษณาข้างๆผมสิครับ หน้าโคตรเหมือนผมเลยอะนั่นแหละครับ เพราะว่าทรงผมนี้เป็นทรงผมที่ฮิตอันดับหนึ่งนะครับผม โอเค ดังนั้นวันนี้เราจะมาเปลี่ยนอวตารใหม่กันนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกับช่อง DAVETOEROX อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาแต่งตัวแบบ advance กันนะครับ สอนวิธีแต่งตัวแบบ advance อย่างเช่นใส่แว่น 2 อันพร้อมกันนะครับ หรือ เห็นไหมผมจะใส่หนวดกับแว่นทั้งคู่ แต่ว่าไม่ได้นะครับผมเพราะว่ามันจะสังเกตว่ามันเป็น accessory อันเดียวกันนะครับผม แต่วันนี้ผมจะมาสอนวิธีใส่นะครับผม ซึ่งวิธีนั้นก็เพื่อนๆจะต้องใช้แบบ advance นะครับผม ไปเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเราทำไงเราถึงจะแต่งตัวแบบ advance ได้นะครับผม โอเค ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆจะเห็นว่าผมจะไม่สามารถใส่หนวดกับแว่นพิกเซล 8 บิตนี่ได้ เพราะเห็นไหม แม่งอยู่ face เหมือนกันอะ่ะ กูแม่งใส่ไม่ได้ โอเค ต้องไปที่ตรงนี้ครับ advance กดตรง advance เลยนะครับผม แล้วก็มันจะมี ID ให้ใส่นะครับ สิ่งที่เพื่อนๆต้องทำคือไปในคาตาล็อกนะครับผม แล้วก็เอาแบบเขาจะเรียกว่าเป็นรหัสนะครับ เอามาใส่ด้วยกันนะครับผม ไปผมก็จะเปิดอันนี้ออกไปนะครับผม แล้วก็เราก็จะเปิด 8 บิตนี้ออกไปนะครับ โอเค จากนั้นมันจะมีเลขอยู่ตรงนี้ให้เพื่อนๆเอาเลขนี้ใส่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็เอาเลขนี้นะครับ มาใส่ตรงข้างๆกันเลย ส่วนเลขที่มันใส่อยู่แล้วก็ลบให้หมดครับ โอเค แล้วผมก็จะอย่างนี้ แล้วมันก็จะมา2อันแบบนี้นะครับ แต่ Roblox แม่งห่วย ดูดิ ดูดิ ทรงผมกูมันจะหายไป เพราะว่ามัน bug ว่างั้นเถอะ มันห่วย ไม่มีอะไร โปรแกรมมัน bug ไม่เป็นไรครับ สิ่งที่เราจะชนะมันได้ก็คือต้องเข้าไปในโทรศัพท์นะครับผม เพราะว่าในโทรศัพท์อ่ะอาจจะทำแบบ advance ไม่ได้ แต่สิ่งที่เราทำได้นะครับ นั่นแหละครับ คือการใส่ผมนะครับผม ก็บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าใส่ผมในคอมนะครับ ผมจะทำไม่ได้ เราต้องมาใส่หัวในโทรศัพท์อ่ะ มันก็จะใส่เข้าไปได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ใส่ทั้งแว่นเคราแล้วก็ผมพร้อมกันทั้งหมดแล้วนะครับผม นี่เราได้ character แบบนี้มาแล้วนะครับ สุดยอดครับ โอเค ผมจะเอาแบบออกบ้างดีกว่า เพราะผมรู้สึกว่ามันเยอะไป ผมใช้ตัวแบบไม่ต้องอ้วนมากก็ได้มั้งครับ ลองใช้แบบไม่ต้องหนามากดูนะครับ ดูซิว่าจะเป็นยังไงอ๋อโอ้ก็พอใช้ได้ครับโอ้เข้าท่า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 ไหนผมลองใส่แค่นี้ดูสิ โอเค ได้เจ๋งนี่เหมือนกันไหน ไหน สัตว์เลี้ยงผม เรียบร้อยเกาะหลัง โอเค จะบอกว่าดูดีมากเลยนะครับผม แต่เพื่อนๆมาดูโปรไฟล์ผมเมื่อวันสองวันที่ผ่านมานะครับผม อวตารผมจะเป็นแบบนี้แล้วนะครับผมทดสอบดูนะครับ แล้วก็ผมจะใช้อวตารนี่แหละเป็นอวตารหลักของผมในต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับผม ถือว่าจะเป็นอวตารใหม่ของผม เพราะว่าอันนี้มันปีใหม่แล้วนะครับผม ดังนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนชุดกันหน่อยนะครับผม โอเค เรามาลองเข้าไปในเกมกันเลยดีกว่าครับ เพราะว่าผมอยากเห็นว่าในเกมจะเป็นยังไงนะครับ ผมจะลองเข้าไปในเกมโอเค เราเข้ามาอยู่ใน jailbreak แล้วนะครับผม แล้วตอนนี้ผมได้เป็นตำรวจนะครับผม ดังนั้นถ้าเป็นตำรวจในเกมนี้มันจะมีตราตำรวจอยู่ด้วยนี่โคตรเท่โคตรเข้ากันครับผม ดูสิครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับผม นี่แหละครับ คืออวตารอย่างนี้ นี่เดี๋ยวผมจะเก๊กท่าให้ดูนะครับ เดี๋ยวขอจัดการกับไอ้นี่ก่อน เดี๋ยว มึงอย่าดิ้น โอเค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 ไหนเก๊กท่าข้างๆเลย แม่ ไอ้นี่จะมาอีกคนเหรอ ฮะ ฮะ โอเค นี่ก็จะเป็นอวตารใหม่ของผมนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ